หนึ่งงานนะคะ ซึ่งเป็นงาน Phrae Night Run ค่ะ ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาการตลาดสร้างความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยวค่ะ ที่บริเวณข่วงวัฒนธรรมหรือว่ากาดสามวัยเทศบาลเมืองแพร่นะคะนางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาการตลาดส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เน้นกิจกรรมเชิงกีฬาและนันทนาการโดยทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ได้ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อสร้างรายได้และเกิดการลงทุนด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดแพร่สร้างการรับรู้ในกลุ่มนักท่องเที่ยวและพัฒนาสู่การเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับแบ่งการแข่งขันเป็นประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตรนี่โอ้วิ่งกันแบบหน้าตั้งเลยนะฮะแล้วก็ประเภท fun run ครับระยะทาง 5 กิโลเมตร และนอกจากนี้ครับยังมีการประกวดแต่งกายชุดแฟนซีนะฮะบางคนก็ถือขันกระมังกันมาเลยนึกว่าจะไปอาบน้ำที่ไหนได้มาวิ่งนะฮะเพื่อสร้างสีสันในการวิ่งสำหรับเส้นทางการวิ่งครับก็จะวิ่งไปตามเส้นทางเมืองเก่าแพร่ซึ่งนับว่าเป็นเมืองโบราณที่มีชีวิตชมกำแพงเมืองแพร่หรือที่เรียกว่าเม็กนะฮะบ้านไม้โบราณสถานที่ท่องเที่ยวและวัดต่างๆตลอดจนไฟประดับตามเส้นทางที่เป็นจุดถ่ายภาพครับเพราะว่าเราวิ่งกลางคืนนะฮะนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนั่งรถรางชมเมืองยามค่ำคืนครับและก็งานแพร่ Creative Festival อีกด้วยครับแน่เห็นไหม
ค่ะก็
ชุดแฟนซีเนี่ยสไปเดอร์แมนก็มีนะฮะ
ซูเปอร์แมนด้วย
หลายๆอย่างเลยนะฮะที่ชอบที่สุดคือ
ก็เรียก ค่ะ
ผ้าถุงนะฮะแล้วก็ถือขัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวิ่งไปด้วย
คือชุด